สวัสดีค่ะ ที่เห็นอยู่ข้างหลังนี้นะคะ เป็นควายอิตาลีค่ะ ชื่อว่าบูดูค่ะ บูดูนี่เป็นควายแม่น้ำค่ะ แล้วก็เป็นควายนมนะคะ เป็นที่นิยมมากในแถบยุโรปนะคะ นมของควายอิตาลีเนี่ยเขานำมาผลิตเป็นมอสซาเรลล่าชีสอย่างที่ทุกคนใช้รับประทานกัน แล้วก็อาจจะไม่รู้ที่มาว่ามันผลิตมาจากน้ำนมควายสายพันธุ์อิตาลีนี่แหละค่ะ ตัวนี้นี่นะคะก็เชงได้มาจากฟาร์มนมค่ะ ซึ่ง ซี พี เนี่ยนำเข้าควายอิตาลีมาเพื่อมาทำอุตสาหกรรมนม แล้วก็พัฒนาไปเป็นผลิตภัณฑ์ชีสเนี่ยแหละนะคะ เชงก็ไปได้มาจากฟาร์มนม ซี พี ค่ะ ตัวนี้เจ้าบูดูเนี่ยนะคะ ตอนออกมาทีแรกจากฟาร์มนมเนี่ยมีน้ำหนักเกือบเกือบแปดร้อยกิโลกรัมเลยค่ะ มาลูกมา ไป ไปลูกไป ไป มาเร็วจุดเด่นของบูดูควายอิตาลีเนี่ยนะคะ ที่เราเห็นได้ชัดชัดชัดเจนจากภาพเนี่ยก็มองเห็นได้ชัดนะคะ อกมะพร้าวใหญ่มาก ลำตัวยาว ซองที่ฟาร์มเราทำไว้ยาวประมาณสองเมตร ถ้าบูดูเข้าไปยืนเข้าซองเนี่ยนะคะ ความยาวนี่คือเต็มซองเลย แล้วก็นมเห็นนมไหมคะ นมข้างหลัง พลังน้ำนมสุดยอด เพราะมันคือควายนมค่ะ นี่นะคะ ถ้าด้วยลักษณะโครงสร้างแบบนี้อ้อเล็บ เล็บอีกอย่างหนึ่ง เล็บสวยมาก เหมือนยืนอยู่บนกะลา ถ้าลักษณะโครงสร้างควายแบบนี้ แล้วเป็นควายไทย ควายเพศเมีย ควายไทย ราคาคงสูงมาก สูงจนจนไม่สามารถจับต้องได้นะคะ แต่บูดูเนี่ย เป็นควายอิตาลีที่เราได้มาจากฟาร์มนมในราคาเนื้อค่ะ ถ้าพูดไปก็คงจะไม่มีใครเชื่อนะคะ เชงได้เจ้าบูดูออกมาตอนออกมาจากฟาร์มเนี่ยในราคา เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท แต่ณตอนนี้ให้ไปหาราคานี้ก็คงหาไม่ได้อีกแล้ว นี่ก็ถือว่าเป็นจุดตั้งต้นที่ดีค่ะสำหรับสายพัฒนานะคะ เดี๋ยวเราก็มารอดูกันว่าเชงจะสามารถพัฒนาโดยนำเชื้อพันธุ์ควายยักษ์สายอุทัยธานีมาผสมกับเจ้าบูดูแล้วจะได้ลูกออกมาเป็นยังไงค่ะ ถ้าหากว่าเป็นภาพนิ่งเนี่ยนะคะก็คงจะ ใช้ Photoshop ดึงกันจน ควายตัวใหญ่เท่าภูเขานะคะคนตัวเท่ามดอย่างเงี้ย แต่นี่คือวิดีโอค่ะหลอกกันไม่ได้นะคะเชงต้องการให้ทุกคนให้เพื่อนๆเห็นจริงๆนะคะว่า โครงสร้างของบูดูเนี่ยเป็นยังไงก็เป็นอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะเชงสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดค่ะและนี่คือบูดูค่ะควายอิตาลีแท้เลือดร้อยค่ะ บูดู โชว์เพื่อนๆหน่อยลูก เยี่ยม เงยหน้าขึ้น ต้องบอกว่าจริงๆ ฟาร์มเราเนี่ยฟลุกมากเลยนะคะที่ได้ บูดูมาในราคาควายเนื้อแบบนี้ นี่ก็ถือว่าเป็น เป็นสารตั้งต้นนะคะเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆในในการเดินทางพัฒนาสายพันธุ์ควายนะคะสำหรับเกษตรกรที่สามารถจับต้องได้โดยเราก็ซื้อแม่พันธุ์มาหา เฟ้นหาสายพันธุ์ หาแม่พันธุ์มาได้ในราคาที่ย่อมเยาแล้วก็ เอามาใส่ ผสมพันธุ์กับควายโครงสร้าง ควายยักษ์แถบอุทัยธานีนะคะที่นี่เราเน้น โครงสร้างอย่างเดียวเลยค่ะเจตจำนงของฟาร์มนะคะ เป้าหมายของเราจุดมุ่งหมายสูงสุดคือการพัฒนาโครงสร้างควายให้ได้ควายยักษ์ควายใหญ่โดยของฟาร์มเราไม่ได้สนสีค่ะ สีมาทีหลังนะคะแต่ทำยังไงให้มันใหญ่ก่อนอันนี้คือเป้าหมายหลักของเรา ซึ่ง ก็เป็น หมุดหมายเหมือนกับหลายๆเกษตรกรหลายๆคนในการเริ่มต้นพัฒนาควายเหมือนกันนะคะ ตอนนี้เนี่ย เชงก็ ทำฮอร์โมนวางฮอร์โมนและก็เหนี่ยวนำฮอร์โมนในตัว บูดูและควายสายพันธุ์เนลลี่อีกตัวหนึ่งเมจินะคะก็วางฮอร์โมนเอาไว้เหมือนกันเพราะควายที่มาจากฟาร์มนมเนี่ยไม่สามารถผสมได้เหมือนควายปกตินะคะ ตอนแรกๆที่เชงเอามาเนี่ยเชงก็พยายามจับสัตว์แล้วก็ ปรับอาหารทุกอย่างนะคะแล้วก็ดูว่ามันจะสามารถใช้ชีวิตมีวงรอบสัตว์ได้เหมือนควาย ทั่วไปไหมปรากฏว่า มันไม่สามารถเป็นได้เหมือนควายทั่วไปนะคะเพราะว่าในฟาร์มเนี่ยก็ใช้วิธีเหนี่ยวนำฮอร์โมนมาเหมือนกันเราจึงต้องใช้วิธีเหนี่ยวนำฮอร์โมนด้วยนะคะเพื่อที่จะผสมพันธุ์ เมจิแล้วก็บูดูให้ได้ สุดท้ายนี้เชงก็ขอฝาก ฟาร์มเล็กๆของเราเนี่ยนะคะเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของ พี่ๆด้วยมา ค่อยๆดูกันไปว่าพัฒนาการในการที่เราจะพัฒนาสายพันธุ์ควายยักษ์ควายใหญ่ของเราด้วย แม่พันธุ์อิตาลีแท้เลือดร้อยแบบนี้เนี่ย จะเป็นอย่างไรค่ะในประเทศไทยเชื่อว่ามีไม่ถึง ห้าตัวนะคะที่ที่เห็นชัดๆว่าสามารถผสมติดแล้วมีลูก ออกมาแล้ว ควายอิตาลีแม่พันธุ์ผสมกับควายไทยพ่อพันธุ์ควายดังๆแล้วมีลูกออกมาแล้วไปสืบหาดูได้เลยค่ะ มีไม่น่าจะถึงห้าตัวในประเทศไทยนะคะที่ชัดเจน นี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นค่ะสำหรับเกษตรกรในการพัฒนาสายพันธุ์ควายนะคะเชงก็เป็นหนึ่งในนั้นเกษตรกรน้องใหม่ ฝากฟาร์มเราด้วยนะคะในอ้อมอกอ้อมใจทุกท่านค่ะสิริธารฟาร์มค่ะ มาลูกมา มาลูกมา